นี่เลยสุวรรณภูมิไปเที่ยวกันดีกว่า
Go
ทริปนี้ไปไหน
โตเกียว
คิดนานมาก และคลิปนี้นะครับ ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ย จะใช้ vivo x สองร้อย นะครับ ถ่ายทั้งคลิปท่องเที่ยวเลยนะครับ ก็ติดตามได้เลยครับ และทริปนี้ก็เลือกใช้การบินไทยนะครับ รักคุณเท่าฟ้า ตอนนี้ก็ลงเครื่องปุ๊บก็มาขึ้นรถไฟด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะว่ารถไฟจะออกแล้ว ก็นั่งเป็นแบบสกายไลเนอร์เข้าไปที่โตเกียวนะครับ ใครจะเดินทางจากนาริตะนะครับ มาเข้าสู่ตัวเมืองเนี่ย แถวอุเอโนะหรือว่าโรปงงิอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้สกายไลเนอร์นี่แหละเร็วที่สุดประหยัดเวลาที่สุดแล้วนะครับ ของผมนั่งมาลงรปงงินะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เจ อาร์ ครับ เพื่อไปลงที่อิเคบุคุโระนะครับ ซึ่งทริปนี้เลือกพักตรงนี้ที่เขาบอกว่าวุ่นวายน้อยกว่าพวกชินจูกุนะครับใครอยากลองมาพักแถวอิเคบุคุโระก็ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจถ้าไม่ต้องการความวุ่นวายที่มากจนเกินไปนะครับ ซึ่งโรงแรมที่ผมเลือกพักเนี่ยชื่อว่า Del Style นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาก็กลางๆกำลังดีนะครับ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่ตามสไตล์ของญี่ปุ่นนี่แหละนะฮะ เพราะเราไม่ค่อยได้อยู่ห้องอยู่แล้ว เราก็เลยเลือกห้องเล็กๆนะครับ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็พนักงานก็บริการดีมากเลย มาที่โรงแรมเช้ามากครับ ฝากกระเป๋าเรียบร้อย ไปหาอะไรทานกันก่อน หิวมาก หนาวไหม อยู่ที่อิเคบุคุโระนะครับ ก็เลยว่าจะไปหาอะไรทานตรงซันชัยซิตี้ซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากก็เดินไปได้นะครับ ระหว่างเดินไปนี่ก็เรียกว่าเก็บบรรยากาศภาพต่างๆ แล้วก็รูปด้วยนะครับ บ้านเมืองเขาสวยมากๆเลย ก็เรียกว่าถ่ายรูปตรงไหนก็สวยนะครับ เก็บเรียกว่าภาพมาฝากกันสำหรับ vivo x สองร้อย ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันครับเรียกว่าคลิปนี้ไม่มีอวยแน่นอนนะครับ เห็นกันจะๆเลยภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอต่างๆที่ผมรวบรวมมาทั้งทริปใช้ vivo x สองร้อย หมดเลย คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเองได้เลย เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นเหมือนกันว่า โอ้โห ภาพมันออกมาสวยจริงๆ ได้ดูภาพกับวิดีโอไประดับหนึ่งนะครับ ขอแวะมาพูดถึงสเปคกล้องของ x สองร้อย กันหน่อย กับเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล วี ซี เอส ทู Color นะครับ มากับเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าสองหนึ่ง พร้อมกับเทคโนโลยี vivo Camera Bionic Spectrum ครับ เพิ่มความแม่นยำและลดการคลาดเคลื่อนของสี พร้อม เอฟ หนึ่งจุดห้าเจ็ด Phase Detection Auto Focus แล้วก็มีการสั่น โอ ไอ เอส ครับ เลนส์ซูมครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Zeiss Telephoto Camera เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง พร้อมค่า เอฟ สองจุดห้าเจ็ด เป็นเลนส์ซูม สาม เท่าแบบ Optical ครับ พร้อมกันสั่น และเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา เอฟ สองจุดศูนย์ พร้อม Auto Focus ครับ และกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สอง องจุดศูนย์ เดินทางมาถึง Sunshine City นะครับ ก็แวะทานข้าวกันก็คือนี่เลยโอโคโนมิยากิหรือว่าที่เราเรียกกันว่าพิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือต้องทำเองนะครับอันนี้ก็เลยถ่ายเป็นวิดีโออวดซะหน่อยว่าเออโชว์ฝีมือทำโอโคโนมิยากิครับซึ่งการถ่ายวิดีโอของ vivo x สองร้อย นะครับ สามารถถ่ายความละเอียดสูงสุดได้ที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็จะมี Portrait Video ที่เป็นวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ความละเอียดจะได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ครับ แล้วก็ใน Portrait Video คุณสามารถเปิดโหมดหน้าใสได้ด้วยนะครับ ก็จะได้ความละเอียดสูงสุดเท่ากันเลยก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นั่นเอง แต่อันนี้ที่ถ่ายอยู่ก็คือ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แบบจัดเต็มไปเลยนะครับ
ให้เครดิตของคนทำด้วยครับ
ก็เก็บภาพระหว่างทานข้าวนะครับ แล้วก็แน่นอนทานข้าวเสร็จเราก็ไปเดินเล่นที่ Sunshine City กัน ซึ่งก็มีร้านค้าเยอะมากๆนะครับ เก็บภาพมาฝากกันด้วย อย่างรูปนี้ก็โชว์สองระยะให้ดูนะครับ ยี่สิบสาม มิล แล้วก็ สี่สิบเอ็ด มิล ก็ทำได้ดีทั้งคู่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเดินเล่นนะครับ แล้วก็ไปเจอเรียกว่าโอ้โหกาชาปองเยอะมากนะครับ แล้วโซนนี้เป็นโซนที่ใหญ่มาก ก็จะมีพวกโมเดลการ์ดเกมต่างๆเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ลองถ่ายเป็นแบบว่า Portrait Video นะครับ เพื่อที่จะชัดที่ตัวเราคนเดียวเนาะ แล้วเบลอหน้าคนอื่นให้นะครับ ในการทำคอนเทนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันจะคมชัดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งก็เบลอได้ดีมากๆนะครับ
กลับบ้านกับพี่ไหมครับ
เอาน้องกลับบ้านไหมคะ <laughs>
ห้าร้อยเหรอ อุ้ย ลึกแล้วลึกแล้ว
เออ มันต้องลึกๆ เย้ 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 พาน้องกลับบ้าน
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นครับ
พยายามไปพันห้า
แหมเรื่องตู้คีบนี่ขอให้บอกนะครับ แต่ไม่อยากคีบบ่อยเดี๋ยวรกบ้าน ได้ตุ๊กตาคีบมาแล้วไม่น่าเชื่อว่าเดินออกมา ก็จะมาเจอกับวงไอดอลญี่ปุ่นอีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าวงอะไรนะฮะ แต่ว่าเขาโชว์อยู่ที่ลานชั้นล่างพอดี ผมอยู่ชั้นสามนะครับ ไม่อดไม่ได้นะครับ ที่จะต้องหยิบ vivo x สองร้อย มาลองซูมดูว่า โอเค ไม่ใช่ตัวโปรแล้วมันยังเด็ดขนาดไหนครับจากชั้นสามซูมลงไปนะครับ ภาพด้านซ้ายเป็นซูมสามเท่านะครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นรายละเอียด เลยลองซูมที่สิบเท่าดูนะครับ เรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียว ถึงจะไม่ใช่ตัวโปรก็เถอะ หลังจากนั้นเราก็เดินเล่นในเมืองอีกนิดนึงนะครับ ก็ลองถ่ายภาพ portrait มาฝากกัน ก็จะมีสามระยะด้วยกัน สามสิบห้า มิล ห้าสิบ มิล แล้วก็ แปด สิบห้า มิลนะครับ สามระยะต้องบอกว่าถ่ายสวยหมดเลย แล้วก็การเบลอหลังนั้นสวยแล้วก็ดีมากๆเลยครับ แล้วก็มาเจอซีนนี้พอดีนะครับ ก็เลยลองกล้องซะหน่อยเพราะรู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ ก็ลองถ่ายทั้ง Ultra Wide ยี่สิบสาม มิลนะครับ แล้วก็ซูมสองเท่า สี่สิบหก มิล ออกมาสวยทั้งคู่เลยนะครับ ชอบภาพนี้มากๆ จากนั้นผมก็เดินทางมาที่ชิบูย่านะครับ ไม่พลาดกับห้าแยกนะครับ เดินทางมาถึงก็ฟ้ามืดเรียบร้อย ทดสอบวิดีโอตอนกลางคืนซะหน่อยนะครับ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ได้ประมาณนี้ครับ รวมไปถึงทดสอบกล้องตอนกลางคืนด้วยนะครับ ตั้งแต่ Ultra Wide เลยไปจนถึงระยะ สิบ เท่านะครับ ลองชมดูว่าเป็นไง สิบ เท่านี่ก็ยังชัดมากๆอยู่เลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริง แล้วผมก็ไปเจอไอดอลอีกแล้ว เขามาเปิดตัวอะไรไม่รู้ที่ลานตรงชิบูย่านะครับ ก็เลยลองถ่ายซูมเข้าไปดูนะครับ ระยะ สิบ เท่า แล้วก็ลองดันไปที่ ยี่สิบ เท่า ก็ต้องบอกว่า ยี่สิบ เท่าเป็นดิจิตอล แต่ว่าผลงานออกมาผมว่ายังใช้ได้ เอาไปลงโซเชียลได้อยู่เลยนะครับ ก็แนะนำว่าใครเล่นก็ไม่เกินประมาณ ยี่สิบ เท่ากำลังดีครับ แต่ถ้าอยากได้ชัดๆเลยก็ประมาณ สิบ เท่า ลองซูมกันอีกสักทีนะครับ ตั้งแต่ Ultra Wide นะครับ หนึ่ง เท่า สอง เท่า สาม เท่า แล้วก็สิบ เท่าให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งว่าผลงานยอดเยี่ยมขนาดไหน นอกจากนี้ vivo ก็มีโหมด Snapshot นะครับ เป็นการถ่ายแนว street เนาะ ชัตเตอร์เขาจะไวมากๆนะครับ เหมาะเลยกับซีนการเดินข้ามถนน และยิ่งตอนกลางคืนด้วยก็มาทดสอบกันก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจมากๆครับ portrait กลางคืนกันบ้างนะครับ ตั้งแต่ สามสิบห้า มิล ห้าสิบ มิล แล้วก็ แปดสิบห้า มิลนะครับ ต้องบอกว่าถ่ายออกมาสวยมากๆเลยแม้แต่ตอนกลางคืนเองนะครับ แล้วก็เบลอหลัง bokeh นี่งามสุดๆ ปิดท้ายวันด้วยการพาแฟนไปกินข้าวหน้าเนื้อที่อร่อยมากๆนะครับ ร้านนี้หมดแรงสำหรับวันแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวลุยกันใหม่วันพรุ่งนี้ ก่อนเริ่มวันที่สองขอพูดถึงหน้าจอสักหน่อยนะครับ มากับหน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หนึ่งพัน ล้านสีคมชัดมากๆนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คูณ สองพันแปดร้อย ครับแถมยังมากับ refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ความสว่างสูงสุดที่ สี่พันห้าร้อย นิตส์นะครับ เรียกว่าใช้งานได้ทุกสถานการณ์ไม่มีปัญหาเลย เป็นหน้าจอที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และที่น่าสนใจก็คือกระจกนะครับ เขาเป็นดีไซน์แบบ Micro Quad Curve Screen นะครับ เป็นหน้าจอแบนครับ แต่ว่ามุมเนี่ยจะโค้งเล็กน้อยทั้งสี่ด้านนะฮะ ก็เรียกว่าได้อารมณ์การใช้งานเหมือนจอแบนนะครับ แต่ว่ามีความโค้งเล็กน้อยที่ทำให้ละมุนมือเวลาจับนั่นเองครับและวันที่สองครับ เราจะไปลุยกันกับ Warner Brothers Studio Tour Harry Potter นั่นเองนะครับ ก็นั่งรถไฟไป เราไปลงกันที่สถานีโทชิมาเอ็นนะครับ มาที่ป้ายเขาจะมีเลย The Making of Harry Potter ของ Warner Brothers Studio นะครับ ก็เรียกว่าเป็นรายละเอียดที่ใส่มาให้ในสถานีนี้นะครับ จากสถานีเดินไปต้องบอกว่าไม่ยากนะครับ มีป้ายบอกสามารถเดินตามไปได้เลย ก็คือจะทะลุตัวสวนสาธารณะไปครับ แล้วก็จะเจอกับ Harry Potter ที่เราจะไปดูกันแล้วนะครับ ยังเดินไม่ทันถึงแฮร์รี่เลย คุณภรรยาก็มัวแต่ถ่ายเซลฟี่นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะฮะ แม่เหมือนรู้งาน
หน้าพันแปดสิบพี
น่าใส่เหรอ
และแล้วก็เดินมาถึงด้านหน้านะครับ ซึ่งจะเห็นชัดเลยก็จะมีตัวแฮร์รี่กับแฮกริดเนี่ยยืนอยู่เลยนะครับ สวยมากๆ สามารถถ่ายรูปเล่นได้เลยนะ
นี่นะครับ ซื้อในคลุกสะดวกมาก ๆ เลย ก็แค่ใช้ คิว อาร์ สแกน จบง่าย ๆ
และแล้วก็ได้เข้ามานะครับ ต้อนรับด้วยเจ้ามังกรในหนังเลยนะครับ แล้วก็มีสิ่งตื่นเต้นอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้จะไม่บรรยายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะให้ดูเป็นภาพกับวิดีโอบางส่วนละกันนะครับ จะได้ไม่เป็นการสปอยจนเกินไป เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวสนุกเองนะครับ ก็เชิญชมช่วงนี้กันได้เลยใน Warner Brothers Studio เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าจำลองนะครับสถานที่ในฉากหนังเลยมาทำให้เราเห็นกันเลยนะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศที่เรียกว่าจัดแสงไฟจัดบรรยากาศต่างๆได้ดีมากๆนะครับ ใครเป็นแฟนแฮร์รี่เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับ อย่างบันไดโถงทางเดินขึ้นหอพักของแต่ละบ้านเนี่ยที่เขาขยับได้ก็มีจำลองมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าทุ่มทุนกันสุดๆเอาใจแฟนกริฟฟินดอร์ซะหน่อยนะครับ ถ่ายห้องนอนครับในหอพักของแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนวิสลีย์นะครับ ผมจำไม่ได้มีใครนอนอีกนะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวแฟนสลิธีรินจะน้อยใจนะครับ นี่ห้องพักหอพักของสลิธีรินนะครับ ก็จะออกเขียวๆดำๆมนๆ โอ้โห บรรยากาศได้มากๆเวลาไปเที่ยวเนี่ยแน่นอนเราจะเจอกับสถานการณ์ที่เหมือนมีสิ่งที่เราไม่ต้องการในภาพ มีคนมีสิ่งของอะไรที่มันเอ่อเรียกว่าขวางทำให้รูปไม่สวยนะครับ เราก็สามารถใช้ เอ ไอ เนี่ยลบออกไปได้เลยนะครับ ตัวของ vivo เองก็ทำได้ดีสุดๆเรียกว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับ โอ้โห มีแต่ฉากจำลองจาก แฮร์รี่ พอตเตอร์ ในภาคต่างๆ มีตัว character มีพวกเสื้อผ้ารายละเอียดต่างๆ เยอะมากนะครับ แล้วก็เลยได้ทดลองกล้องทดลองวิดีโอกันสนุกสนานเลย ซึ่งก็ได้ทดลองทั้งภาพที่สว่างนะครับ ภาพในที่แสงน้อยรวมๆกันก็สามารถชมได้นะครับ ดูมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเห็นความสามารถนะครับของ vivo x สองร้อย นะครับ ที่ผมนำมาในทริปญี่ปุ่นนี้นะครับ ในมุมมองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งนะครับ ในระยะกล้องต่างๆด้วยนะ ซูมกว้างอะไรอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงวิดีโอด้วย ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เอ้า ยังไง ถ้ายังไม่มั่นใจก็ไปดูคุณภาพของเขากันต่อได้เลย ไม่ลืมที่จะแวะทดสอบ super macro ของ vivo x200 ด้วยนะครับ ซึ่งทำมาได้ยอดเยี่ยมมากเลยต้องใช้คำนี้ โอ้ยังไม่หมดสักทีนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าสมมติเดินรวดเดียวโดยไม่พักเลยนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงได้นะ ในที่นี้นะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆถ่ายรูปอีก แล้วก็มีระหว่างทางพักกินข้าวอีกเนี่ย ก็แน่นอนว่าคุณใช้เวลาครึ่งวันอย่างแน่นอน ตัดออกมาตอนจบเลยแล้วกันนะครับ เข้าไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ออกมาอีกทีคือแบบว่าฟ้ามืดดาวขึ้นท้องฟ้าเรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาก็เจอสวนข้างหน้าเนาะ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าแฮร์รี่เนี่ยเขาอยู่ในเหมือนเหมือนอยู่ในตั้งอยู่ในสวนสาธารณะเลยนะครับ ก็เลยเป็นบรรยากาศสวนตอนกลางคืนที่สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ถ่ายวิดีโอกล้องหลังกล้องหน้ามาฝากกันด้วย รวมไปถึงภาพนิ่งตอนกลางคืนแสงน้อยนะครับ ระหว่างเดินทางกลับไปที่สถานีรถไฟเพื่อกลับไปพักผ่อนนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าหมดวันแล้ว ก่อนจะลุยวันที่สามพูดถึงแบตเตอรี่กันหน่อยดีกว่านะครับ ก็คือความจุเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งเยอะมากเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ตลอดวันกับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แต่เวลาเรามาทริปอย่างเงี้ย ผมถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอ โฟร์ เค เยอะก็ต้องบอกว่าอาจจะหมดเร็วก็ต้องมีใช้ power bank บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ทั่วไปเนี่ยรับรองว่าอึดตลอดวันครับ เช้าวันที่สามนะครับ วันนี้ก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าเรากำลังจะขึ้นรถไฟนะครับ เพื่อไปที่ดิสนีย์ซีกันนะครับ ซึ่งก็มีข่าวมาแล้วแหละว่าคนมหาศาลมากนะครับ ก็ลุยกันนะฮะ ไปถึงก็ต้องไปเปลี่ยนรถไฟเป็นรถไฟของดิสนีย์เนาะ ก็จะเป็นรถไฟน่ารักเลย มีรูปมิกกี้เมาส์ต่างๆนะครับ แล้วก็การตกแต่งภายในนี่เรียกว่า โอ้โห ดิสนีย์กันสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห่วงจับที่ยืนนะครับ มีจอมีอะไรเรียบร้อย เพื่อนั่งเข้าไปในส่วนของดิสนีย์แลนด์เอง แล้วก็ดิสนีย์ซีเองนะครับ ก็ต้องใช้รถไฟ เรียกว่าเป็นภายในเนาะของดิสนีย์เขานะครับและแน่นอนเช่นเคยก็มากับ vivo x200 นะครับ ตามคาดครับ มวลมหาประชาชนทั้งคนญี่ปุ่นและคนต่างชาติ เราเองก็ถือว่าเป็นต่างชาติคนไทยนะครับ เยอะมากๆครับ โตเกียวดิสนีย์ซียามเช้านะครับ คนเยอะมาก ก็เข้าแถวรอกันไปนะครับ เราก็ไม่ได้มาเร็วมากด้วย แล้วก็ เข้าปั้นรอ เปิดประตูแล้วก็เดี๋ยวกดเข้าไปจองพวกตั๋วต่างๆนะครับก็ช่วงนี้กำลังฮิตเพราะว่ามันใหม่มาก <laughs> โตเกียวดิสนีย์ซีใครมาก็ต้องสู้รบปรบมือนิดนึง สู้ๆ รอนานเหมือนกันนะครับ กว่าแถวจะเคลื่อนขบวนเข้าไปได้นะครับ ผ่านเกตทีละคนเนี่ยก็เข้ามาถึงโซนดิสนีย์ซีจนได้ พอเข้ามาถึงนี่ก็แน่นอนสิ่งที่คุณต้องทำก็คือกดจองพวก Access Pass ต่างๆนะครับ เพื่อให้คุณได้เข้าไปในโซนใหม่ของ Disney Sea นั่นเองนะฮะ คือเรียกว่าจองได้สักอันเนี่ยคุณก็จะเข้าโซนใหม่ได้ละ ซึ่งเขาจะมีเวลาบอกอยู่ในแอปนะครับ ซึ่งระหว่างที่รอเวลาเข้าโซนใหม่เนี่ย เราก็มาเล่นโซนโซนเก่าด้านหน้าก่อน จะมีอะไรซอฟๆผมก็ไปนั่งเล่นพวกกอนโดล่าอะไรแบบนี้นะครับ ชมวิวกินลมเย็นๆซะหน่อย ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าช่วงนี้ปลายปีคนเยอะมากจริงๆนะครับด้วยความที่เขาเปิดโซนใหม่นะครับแต่ว่าในโซนปกติเองคนก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับเรียกว่าแย่งเครื่องเล่นกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถึงแม้ตัวนี้จะไม่ใช่ vivo x200 Pro นะครับที่เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการซูมแบบสุดๆเลยนะครับแต่ว่าตัว x200 เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับในทุกระยะเลยนะฮะตั้งแต่ Ultra Wide นะครับเลนส์หลักเองเนี่ยก็เป็นเลนส์หลักที่สามารถ crop ซูมสองเท่าได้คมชัดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็น Optical Zoom เป็นเลนส์ tele ละก็จะซูมที่สามเท่าแล้วก็สามารถดันไปได้อีกนะครับอย่างอันนี้นะครับเป็นการซูมสิบเท่าโอ้โหยังคมชัดขนาดนี้ ระหว่างนี้ผมก็ฆ่าเวลานะครับหาของกินเล่นเดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อรอเวลาเข้าไปในโซนใหม่ประมาณเที่ยงนะครับกับโซนที่ชื่อว่า Fantasy Springs นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีเครื่องเล่นเจ๋งๆอยู่หลายอันเลยเหมือนกัน ใกล้ๆเวลาผมก็เลยเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ โซนที่จะเดินเข้าไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ากว้างมากๆ แล้วก็เรียกว่าสร้างความตื่นเต้นระหว่างที่ก่อนจะไปถึง gate ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า gate เนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นถ้ำหินกำแพงหินเลยนะครับ และถ้ามองไปเนี่ยจะเห็นเป็นรูปสลักนะครับของเอลซ่าแอนนานะครับ มีปีเตอร์แพน มีโอลาฟด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องหยุดถ่ายรูปก่อนที่เราจะเข้าไปในโซนแฟนตาเซียสปริงนั่นเองและเมื่อผ่าน gate เข้ามาเนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นราพันเซลก็จะเห็นหอคอยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าดูดีๆจะเห็นราพันเซลร้องเพลงอยู่ด้วย ก็เรียกว่าเป็นเครื่องเล่นไฮไลท์ของโซนนี้เลยกับราพันเซลนั่นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้อัดวิดีโอตอนเล่นมาให้คุณไปเล่นเองแล้วกัน แม่ด้านหน้ามีเอลซ่ากับแอนนาขนาดนั้นก็จะมีเมืองเอเรนเดลจำลองมาให้เราได้ถ่ายรูปกับอินบรรยากาศเหมือนอยู่ในเอเรนเดลจริงๆเลย และยิ่งมาช่วงนี้ก็คืออากาศกำลังเย็นเลยนะครับ แสงอาทิตย์ก็ส่องแบบเฉียงๆถ่ายรูปสวยมากๆนะครับ ต้องยอมรับว่าเขาทำมาดีมากๆนะครับ ถ่ายมุมไหนก็เหมือนอยู่ในเอเรนเดลจริงๆนะครับ และเราก็แวะทานอาหารที่เหมือนเป็นโรงอาหารของที่เมืองเอเรนเดลด้วย ข้าวก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับเอเรนเดลนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าพอเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่ญี่ปุ่นมืดเร็วมากนะครับ แบบสี่โมงพระอาทิตย์ตกแทบจะลับฟ้าแล้วนะครับ ก็ทำให้เราเข้าสู่โหมดของภาพแสงน้อยนั่นเองนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศภาพแสงน้อยนะฮะ รวมไปถึงมีการแบบถ่าย portrait bokeh ข้างหลังละลายเนี่ย ก่อนที่จะออกมาจากดิสนีย์ซีด้วยนะครับ เราก็กลับเร็วนิดหนึ่งสู้เด็กๆไม่ไหวแล้ว และผลงานภาพตอนกลางคืนนี่ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบปกติเอง หรือว่าถ่ายแบบว่า portrait หน้าชัดหลังเบลอเองเนี่ยก็ออกมาสวยงามครับ vivo x200 ก่อนจะลุยวันที่ สี่ ขอแวะมาพูดถึงสเปคของ vivo x200 กันหน่อยนะครับ ปีนี้ใช้ชิป MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย นะครับ ก็เป็นชิปสถาปัตย์สามนาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับ เป็นชิปตัวใหม่ครับที่แรงขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความร้อนน้อยลงด้วย และ vivo เขาก็มีชิปอีกตัวด้วยกับ vivo วี สาม Plus ครับ Imaging Chip ก็เป็นชิปที่เขาทำมาเพื่อใช้ในการประมวลเรื่องของภาพโดยเฉพาะเลยนะครับ มากับแรมขนาด สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ความจุตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ เพิ่ม micro เอส ดี card ไม่ได้ ซึ่งใช้งานทั่วไปก็ลื่นนะครับ หรือแม้แต่การเล่นเกมต่างๆที่ผมลอง test มาก็เรียกว่าไม่มีปัญหาเลยสำหรับชิประดับนี้ เมื่อทดสอบคะแนนจาก Geekbench นะครับ Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ Multi Core อยู่ที่ ห้าพัน ก็เรียกว่าเป็นตัวเลขที่สูงเลยทีเดียวแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายนะครับในการท่องเที่ยววันนี้ก็จะไปวัดกันนะครับ ก็เป็นวัดดังย่านฮาราจูกุเลย หลายคนน่าจะเคยไปหรือถ้ายังไม่เคยไปนะครับ วัดนี้คือเมจิจิงกุนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวัดที่เหมือนแบบอารมณ์เดินเข้าไปเนี่ยก็จะเหมือนสวนสาธารณะเลยตลอดทางก็เรียกว่าเดินเข้าไปลึกพอสมควรนะครับ ถ้าลงจากสถานีฮาราจูกุ ระหว่างทางเดินเข้าไปนะครับ ทั้งสองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ตลอดเลยนะครับ ให้ความร่มรื่นแล้วก็เรียกว่าอากาศดีมากเวลามาเดินที่นี่โดยเฉพาะหน้าหนาวนะครับ ระหว่างทางก็อาจจะมีจุดถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันมันเป็นเป็นโคมหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าถ่ายรูปออกมาก็สวยดีนะครับ รวมไปถึงประตูศาลเจ้าระหว่างทางตลอดทางเนี่ยก็มีให้ถ่ายเรื่อยๆนะครับ
นี่อยู่ที่วัดเมจิจิงกุนะครับ ก่อนเข้าวัดที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ต้องชำระล้าง สิ่งชั่วร้ายและความสกปรกก่อน นี่
นอกจากไหว้ศาลเจ้าแล้วนะครับ ที่นี่เขามีต้นไม้นะครับ เรียกว่าต้นใหญ่มากๆเลยสองต้นนะครับ ก็ไหว้แล้วก็ขอพร อันนี้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวความรักนะครับ ให้มัน เรียกว่ายืนยงเหมือนต้นไม้สองต้นนี้นะครับ ที่เรียกว่าอยู่มาหลายร้อยปีเลย หลังจากขอพรไหว้เสร็จนะครับ เราก็เดินทางออกนะครับ จากที่นี่ไปตรงฮาราจูกุนี่แหละนะครับ เรียกว่าเข้าออกทีนึงก็โอ้โหนานเหมือนกันนะฮะ ไปที่แหล่งช้อปปิ้งกันเลยนะครับ ก็มัวแต่ช้อปปิ้งกันนะฮะ เรียกว่าแทบไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ว่าเพราะมันตื่นตาตื่นใจจริงๆนะครับ มีของให้ช้อปปิ้งหลากหลายแบรนด์มากๆ ใครที่เป็นสายช้อปปิ้งเนี่ย ฮาราจูกุก็ห้ามพลาดเลยนะครับ
เอาละครับ ใกล้จะกลับแล้ว วันนี้วันสุดท้าย มากินร้านโปรดก็คือเทมปุระที่ชินจูกุนะครับ ถ้าอ่านตาม map เนี่ยเขาชื่อว่าเทมปุระชินจูกุ ทัตสึนาฮาชิ โซโฮเทนนะครับ เป็นร้านลับในตำนานที่กินเมื่อสิบปีที่แล้ว ตั้งแต่แบบ เขาจะอยู่ในซอยเป็นบ้านเก่าๆเลย แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าซอยเจริญมาก มีร้านกาแฟมีอะไรเต็มไปหมด แล้วก็ร้านนี้ก็โตขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวมาเต็มไปหมดเลย ก็ใครสนใจก็ลองมากินกันได้นะครับ ไปเลยนะ นี่เลยนะครับ เทมปุระมาแล้ว ก็จะมีหลายอย่าง มีกุ้ง มีปลาหมึก มีอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็กินกับเกลือนะครับ นี่ ก็จะมีเกลือ มีพริกหลากหลายแบบ สมัยก่อนเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาลดลงละ แต่ก็ยังอร่อยอยู่
หลังจากนั้นเนี่ยก็หมดเวลาของผมนะครับ ต้องเดินทางกลับกรุงเทพเรียบร้อยนะครับเอาเอาเป็นว่าเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมของ vivo X สองร้อย ห้า จี ตัวนี้กันสักหน่อย ดีไซน์ของเขามาแบบเรียบๆเลยนะครับ และสีนี้คือสี Midnight Black ครับ สีดำด้าน เวลาโดนแสงก็จะมีแสงระยิบระยับนะครับ เวลาสัมผัสก็จะรู้สึกว่าละมุนลื่นมือครับ มีโลโก้ vivo ตรงกลางด้านล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นโมดูลกล้องนั่นเองครับ ที่เรียกว่าเป็นวงกลมที่ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นวงแหวน Sunburst เสริมความแข็งแกร่ง แล้วก็เรียกว่าทำให้ดูโมดูลกล้องเนี่ยสวยงามมากขึ้น เฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับสำหรับสีดำก็จะเป็นแบบดำด้านเลยนะฮะ ก็เรียกว่าทำมามีความโค้งมนเล็กน้อยนะครับ เรียกว่ามีมุมตัดแล้วกัน ตรงบริเวณที่เชื่อมกับฝาหน้าแล้วก็ฝาหลังนะครับทำให้เรียกว่าจับได้smooth มือมากยิ่งขึ้น มีช่องใส่ซิมอยู่ทางด้านล่างนะครับ สามารถใส่ได้สองซิมนาโนนะครับ แต่ว่าเพิ่ม micro เอส ดี card ไม่ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีให้เลือกอีก สอง สีด้วยนะครับ ก็คือ Aurora Green นะครับ ออกสีเขียวอ่อนๆนะครับ ก็สวยดี แล้วก็อีกหนึ่งสีสำหรับคนที่ชอบความจี๊ดจ๊าดเลยก็ Ocean Blue นั่นเองครับ เป็นสีน้ำเงิน ตัวเครื่องมีน้ำหนักที่เบานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมครับ แถมยังมากับการกันน้ำกันฝุ่นที่เรท ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า ครับใต้หน้าจอมีที่สแกนนิ้วมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็สแกนได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะ แต่ว่าผมว่าตำแหน่งเนี่ยมันต่ำไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าจะใกล้จะชนขอบด้านล่างแล้วนะฮะ ถ้าขึ้นมาอีกนิดนึงน่าจะพอดีมากกว่า เออ น่าจะอยู่ประมาณแบบตรงนิ้วโป้งที่ผมวางนะฮะ อันนี้มันต่ำไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็สามารถสแกนได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์เป็น Android สิบห้า นะครับ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบห้า ก็มีฟีเจอร์ต่างๆให้ใช้งานครบ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับ vivo x สองร้อย นะครับ ก็เรียกว่าวางจำหน่ายในไทยแล้วนะครับ เปิดตัวมาที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ กับรุ่น แรม สิบสอง กิก แล้วก็ความจุ สองร้อยห้าสิบหก มี สาม สีให้เลือกด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีดำ Midnight Black ครับ สีเขียว Aurora Green แล้วก็สีน้ำเงิน Ocean Blue ครับ ใครที่มองหาสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าครบเครื่องนะครับ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพ แต่ว่าไม่ได้อยากจ่ายในราคาที่สูงมากเกิน สามหมื่น เนี่ย ผมว่าตัวนี้จบนะครับกับ vivo x สองร้อย ห้า จี นะครับ เรียกว่าเป็นน้องเล็กในตัว x สองร้อย Series นั่นเองนะครับ แต่ว่า โอ้โห ความสามารถจัดเต็มให้ขนาดนี้ราคาก็ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับ vivo x สองร้อย ห้า จี ตัวนี้ก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ลองลองถามคิวมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาตอบในคอมเมนต์กันนะฮะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ว่าจะมีอะไรมารีวิวกันอีกนะครับ หรือจะมีคลิปแบบไปท่องเที่ยวไหน และเอาสมาร์ทโฟนตัวไหนไปลุยกันแบบนี้อีกก็ติดตามได้เลยกับผม Q TAYMEE คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ